สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีของแซ่บมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว วันนี้มีตำปูม้าครับผม
ครับ
แซ่บๆแน่นอนนะฮะ
ปูม้า
ปูม้าครับผมทำไมเขาเรียกปูม้า
ข้าวโพด เพราะว่ามัน
เอาแล้ว เอาแล้ว
อ๋อมันมีลายมีอะไรเหมือนม้าเปล่าเหมือนม้าลายไง
อ๋อ มาพอแล้วครับผมไม่ต้องพูดมาก
ใช่
มาคุณผู้ชมวันนี้ตำปูม้าด้วยกัน ข้าวโพดเยอะล่างครับผมข้าวโพดก็มี
ตำม้าลายใส่ข้าวโพดเนาะ
อืม
รู้สึกแมงวันวันนี้จะ
นี่แหละไม่พูดมากก็เพราะว่าแข่งกับแมลงวันนี่แหละครับคุณผู้ชม
บินโซเลยคุณผู้ชมวันนี้
ใช่เมื่อกี้ปัดเอาจนแบบ อือหือ
อืม โอ้ย
โอ้โหวิกล้าม
แซ่บไหมเนี่ย
อาชิมดิครับอือหือ
อืม อืม อร่อย
อร่อยแน่นอน วันนี้ตำแบบ สุด พลังฝีมือ
สุดยอดสุดยอดแซ่บเลย
มาแล้วครับผม
อืม
เต็มเลย
เยอะกว่าปกติด้วย
ตำใจอันนี้ด้วยนะเนี่ย มันก็ไม่กระถิน
อืม
ผักละครับผมผักละผักจะอม ไม่ขาดไม่ได้ครับผมผักบุ้งไม่มีช่วงนี้ผักบุ้งหน้าแล้งคุณผู้ชมไม่ค่อยมียอดเลย
ใช่น้ำมันไม่ค่อยมี
หน้ามันแห้งหมดแล้ว
แต่ว่าไปก็อยากเล่นน้ำนะพี่เกม แดดมันฮ้อน
น้ำนานนะ
ผาเต่าผาเต่า
อื้อหือ อื้อหือ
แซ่บอะ อร่อยเลยวันนี้
ได้ไหม
อร่อยมาก อืม
วันนี้พี่ลดลดหวานแล้วนะเอาใจนนเลยเค็มๆหน่อย
ก็ยังรู้สึกหวานอยู่ดีไม่เป็นไรผมก็กินหวานเหมือนกันเลย
อือหือ
ไม่ต้องเกี่ยงหรอก
คืออะไรทุระวันนี้นะ ตำปูม้ามันต้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
นัวน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง
คิด คิดถึงสมัยสองปีที่แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยรสชาตินี้เลยเนี่ย
เออ
หรือคิดไปเองไม่รู้
อือหือ ผู้ชม
อืม
วันนี้โคตรนัวเลย
อืม โอ้โหแซ่บมากอะ
กินทุกอโนวันนี้
ปูม้า อืม
ตำตำเด็ดมาก
ปูม้ากับปูดาวไหนอร่อยกว่าพี่ ปูม้าไหมหรือว่าปูดาว
ปูม้าเนี่ยตัวมากเขาเอาปูม้ามามาตำมายำ
อ๋อ
มาครับคุณผู้ชม ตัวนี้ ยังนัว
อืม
กินแข่งกับแมลงวัน
<laughs> บินโซครับวันนี้ จะสงกรานต์แล้วพี่เกม ไปเที่ยวไหนสงกรานต์เนี้ย
ไม่เที่ยวร้อน
อืมโอ้โหน่าเอาราดข้าวมากเลยอะ
ความอร่อย
น้ำตำอะ
ความอร่อยถึงกับจะราดข้าวคุณผู้ชม
อร่อย วันนี้อร่อยจริง
อืม อืมไม่กระถินเนี่ย
ไม่ได้อวยเลย แซ่บ
สุดยอดแล้ววันนี้
กระดองมันมีไข่ไหมเนี่ยพี่เกม
มีตัวหนึ่งตัวเมียมาตัวหนึ่งอ่ะนอกนั้นนอกนอกนั้นตัวผู้
โอ้นี่ไงเจอละ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหน
นี่นี่นี่
เอาอันนี้ดิ ไหนไว้ตัวตัวเมีย มันตัวเมียไอ้ไข่ตัวนึง
อืมนี่ก็ไข่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อืม
ไหนไม่รู้อยู่ข้างล่างนู่น
กินมัน ไม่รู้อะไรจะกินอันนี้ อืมคุณผู้ชม
เนื้อหวานหวานคุณผู้ชม
อุ้ยดองได้เลยนะเนี่ยพี่เกมื
อ ม
มีไข่เนี่ย
น้ำอร่อยดิน้ำตำอ่ะ
อือหือ อืม มันมาก
ช้อนก็มีเนี่ยพี่เอาช้อนมาเนี่ย
ลืมดู
เนี่ย
อืม
ลมมาก็ดีหน่อยคุณผู้ชม
กระดองอร่อยมาก
เย็น
แต่แมงวันนี่
เราต้องอยู่กับมันให้ได้อะ
อ่า
เราต้องอย่ารำคาญมัน
ขอขอเป็นเพื่อนมันไหม
อืมใช่ แล้ว
ขอถ่ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาตอมมัน
เราเป็นมิตรจะหายกัน
ถ้าคุยกับมันได้นะ
<laughs>
อืมคุณผู้ชม
มันมีตัวเมียอยู่นะใครอ่ะใครอ่ะ ตัวไหนว่าตัวเมีย
อืม
โคตรเด็ดกว่านี้
แซ่บเวอร์
คุณผู้ชมอยู่ข้างหน้าช่วยปัดแมลงวันให้ด้วยนะครับ
ได้
ผมไม่เห็นนะแมลงวันมาเกาะด้านหน้า มาเด็ก กินครับผม <laughs> มีคุณผู้ชมบอกว่าอืมแมลงวัน เราขนาดอยู่ในหน้าจอเรายังเผลอมือปัดให้บอกว่า
มันเยอะจริงนะ
แดดออกแล้ว คราวนี้
อืม เนื้อมาเต็มเลย
น้ำปลาร้า
ยอด ชะอมกินกับปูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ
เหรอ
ใช่ต้องสลัดแซ่บ
สลัดก็มีด้วยนะ
อืมอืมแซ่บ
พี่พี่ชอบชะอมสลัดมันนะนี่ขมๆหน่อยนะ
เพราะว่าตรงข้ามกับชะอม
แล้วแต่คนสอบแล้วนะ บางคน นั่นแหละ
ก็หยุดพูดซะเอง <laughs> ข้าวโพดข้าวโพด เอามาแก้เผ็ดเนี่ย
อืม
อืม
ข้าวโพดข้างล่าง
ใช่เขาเรียกไข่ ไม่มีอ่ะฝั่งนู้นแหละ
ถ้ารสชาติตามแบบนี้นะทุกคน ไม่เสียดายครับผม อร่อยแค่ไหนจะไปกินเลยนี่นี่เอาไข่
โอ้
มาตัวเดียว
อืม นี่เนื้อ
ว่าใช่จอนนะ
<laughs> เผื่อไปดูข้าวโพดแป๊บหนึ่ง
จอนตกไปล่างไป
ไม่เป็นไร ยังมีผักอยู่
เผ็ดกำลังพอดีเนาะไม่เผ็ดมาก ตอนนี้เจอแดดเต็มๆคุณผู้ชม
แซ่บเลย เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าแล้วครับผม ไม่เป็นไรเราสู้ครับผม
รู้สึกจะขาวขึ้น
มันจ้าขึ้นนะดิ
อืม
ไม่กี้ไม่แดดคุณผู้ชม ตอนนี้จ้าเลยครับผมหัวร้าน
เมื่อกี้มันมันเข้าเมฆไงเมื่อกี้
เห็นหัวร้านเลยครับผมหัวเถิก
ว้าย
เจอเต็มเต็มเลย นนกินไปก่อนเดี๋ยวพี่เอานี่บังก่อน
อืม แดดจัดมากคุณผู้ชม
ต้องบังคุณผู้ชม
นี่ห้าโมงนะเนี่ย
โอ้ยแดด เออแดดเต็มเลย
ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ
เออประมาณนี้ก็ได้มั้ง
ใช่ใช่
เจอแดดครับคุณผู้ชม
นี่ขนาดห้าโมง
เออ
<laughs> แซ่บจริงคุณผู้ชมวันนี้ อร่อยมาก
ข้าวโพดมานี่ มาเลยมาเลย กวนเขา
จะตักข้าวโพดแต่ช้อนหล่น
เอาไม่กินแม่ไปล้าง เอาอองปูมันตักเขาสดเขา ไงดิได้ฉลาดหน่อย
<laughs> เราโง่อะ <laughs> เนี่ยข้าวโพด แซ่บมาก
ดันไปด้านหลังพูดเออข้าวโพดตัวตะลมเต็ม
แปลกนะข้าวโพดทั้งๆที่เป็นของหวานแต่ดันเข้ากับ ของทะเล อร่อยเลย
มันก็มันเหมือนกับทรายกับทะเลแหละ
อ่ะ
มันคู่กัน
ทำไมทรายมันเป็นยังไง หยาบหยาบ
ทะเลมันต้องมีทรายไหมล่ะ หรือทะเลมีแต่หิน
จาก ทะเลมีปะการังทะเลมันคู่กับปะการังไม่ใช่ทราย ทรายมันอยู่แค่ชายหาด
คุณผู้ชมทรายอยู่ที่ชายหาดหรือเปล่า
แต่ข้างใต้ก็มีไงแต่ว่าเขานิยมที่แบบคู่กับปะการังมากกว่า มันเยอะกว่าไง
ปะการังกับทราย อะไรเยอะกว่ากัน
มันก็
ทรายอยู่ในทุกอณูของทะเลนะ
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
นะ
ไม่รู้
แต่เคยฟังเพลงเปล่า ทรายคู่กับทะเลอ่ะ
อืม
ปะการังมันไม่มีลูกทุกส่วนนะทะเลนะ
เออ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไร
โอ้
อ่ะอ่ะดูคนอัน ได้กินข้าวโพดแล้วหวานเลยอ่ะ
เออ อร่อยเนาะ
อืมตำข้าวโพด ปูม้า อือหือ รสจัดจ้านมาก ปูก็หวานมาก
เดี๋ยวถึงเครื่องอ่ะ
อยากให้หวานน่ะต้องไปกินทะเล สดๆเลย แบบตอนเป็นเลยอ่ะ
อือหือ
อืม
ยังดิ้นอยู่แกะฝาเลยนะ
อืม สั่งนึ่งสั่งยำสั่งสั่งตำเลย โคตรอร่อยเลย
อืม อืม
น้ำตำอันนี้สุดเลยอ่ะ
เนื้อปูก็หวานด้วยวันนี้
อืม วันนี้รูดไม่ได้ครับผมผักชะอมหนามครับผม
คมมาก
มันใหญ่ ยอดใหญ่หนามคม อือหือ คือแบบ
อร่อยอ่ะ อร่อยจริง ไงพี่เกมบอกอันนี้ไม่ไข่อะ
อันไหนไม่รู้
ผมกินไปแล้ว
อืมข้าวโพดครับคุณผู้ชม
อืม
คุก
จะเป็นเหลวนะไอ้กินยาก
คุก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 ผมหน้ายังจ้อนตกไปแล้วอ่ะ ที่ขี้เกียจเอาไปล้างอย่างคุณผู้ชมเขียนลูกอ่ะดูดิ
อืมกินก็กินให้อิ่มเลย ทีเดียว หวาน โอ้โหดูเนื้อปูสิ ตรงก้ามเนี่ยอร่อยสุด อืม
อื้อหือ อื้อหือ
หวาน
ตำปูม้าต้องรสนี้จำไว้ โอเคครับผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินตำปูม้าข้าวโพดนะครับวันนี้ถือว่าอร่อยมากเด็ดมากนะครับผม ทีนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย